มาทุกคน วันนี้ไอเอาปูจากช่องฟิตนะคะ เอามากินเพราะว่าสิค่อยเคลียร์ แต่ละอย่างออกไปให้มันหมดนะคะ เห็ดแช่แข็งนี้ไอกระเสียไปให้คนในแคมป์ แล้วก็เสียไปให้พี่คนไทยด้วยนะคะทุกคน คุณหมอพ่อมนะคะ ทยอยไปให้เพื่อนนะ ปูนะคะ แล้วก็จะลาบ หอย แช่แข็งไว้บ่รู้ว่ารสชาติจะเปลี่ยนไหม นี่สมัยไปหาปูตัวนี้เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ไปค่ะเป็นอย่างคือบ่ค่อยได้ไปช่วงนี้นะคนลงทะเลหลายพี่น้อง คนลงทะเลหลายหรือแล้วอายก็คิดว่าอายบ่สะดวกในการเฮ็ดคลิปนะแหมเวลาคนหลายไปนี่อายก็สิบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดบางเทื่อเพิ่นก็ย่างมาหาเฮาแบบนี้นะทุกคน เพิ่นย่างมาหาเฮาแบบนี้เฮาก็ บ่ค่อยสะดวกในการเฮ็ดคลิปปานใดอายก็เลยแบบบ่ค่อยได้ไปถ้าคนหลายถ้าคนบ่หลายแบบนี้อายก็ไปคือแต่ก่อนนะคนบ่ค่อยหลายแต่มาเดือนนี้กับเดือนตั้งแต่เดือนสิงหามานี่คนหลายแฮงโอเคแช่ไว้ก่อนเนาะ มันยังบ่เซาแข็ง อันนี้เป็นแปรงขัด ใต้นี่เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเปื้อนนี่ ก็ขัดไปแบบนี้ ออนซอนแต่กล้ามเราเนี่ยแหละปูอันนี้นะ ตามมาหุงบ่ดอกเนาะเฮ็ดแจ่ว ซีฟู้ดธรรมดาแจ่วธรรมดาแหละก็บ่ซีฟู้ดดอกเนาะพี่น้องเนาะ มา ปูลงก่อนเลย ปูกล้ามโตๆ ไม่ได้ต้มนานเด้อพี่น้อง เนื้อมันสิหยาบ พี่น้องเสร็จแล้วนะคะมาจ้ะ อาหารวันนี้ฟรี ไม่เสียตังค์เลยว่าได้ไปใส่มันนี่กินอีกแล้ว กินเมนู0 บาทจ้า พี่น้องป้องกกพี่น้องป้องไปมากินน้ำกันเด้อ เอาไว้ใส่เศษ0 บาทมีอยู่จริงเต็มถาดไหม สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะพาพี่น้องมากินมื้อนี้บ่มีผักเด้อบ่ได้ซื้อผักมาก็เลยได้ผัก อยู่ใน สวน คือจะกินปู เอามากินให้มันหมดนี่เห็นบ่ มันคือเก้า อันนี้คือไอเอาใส่ซองฟิตแบบ เป็นๆเลยบางอันไอก็ต้ม แต่เอามาเบิ่งแล้ว อันที่ต้มน่ะ มันสิฝ่อกว่าอันสดจ้ะ เอาเข้าแบบสดๆ เลยสิดีกว่า อร่อยกว่า ขออนุญาตนะคะ กินแบบเมี่ยงก็บ่ได้ มันบ่มีผักเนาะ มา ม่อมๆ แซ่บเฉย ถ้าเป็นบ้านเฮาก็หลายบาทเติบเด้เนาะนี่เนาะ
Look into it.
หอยตลับนะมันจะมีความอร่อยกว่าหอยแครง แล้วแต่คนมัก สุดยอดไหม ปกติแจ่วนี่สิบ่ค่อยใส่กระเทียม ไม่ใช่ ครีมยังขายเหมือนเดิมนะคะ ครีมเดิมไอนั่นแหละ แต่บ่ค่อย นี่มันอยู่ใต้นี่ไหม บ่ค่อยอันนี้ขายปานใด เห็นไหม ช่วงนี้หน้าบิ่งกว่าเก่า เพราะว่าหยัง ช่วงก่อนน่ะเป็นบ้าไปหาเห็ดเนาะ บอกให้ทาอะ มาปุ๊บ อาบน้ำ นอน ห้ามทา จะไปกันมาไว้ ต้องดูแลตัวเองแล้วแหละพะนะ เนาะพี่น้อง เราต้องดูแลเจ้าของนะ <laughs> ปกติเดี๋ยวพี่น้องเห็นว่าคนที่เขาอยู่คนเดียวเลยอย่างแบบนี้นะ บอกง่ายๆ พวกที่แบบว่า อ้ายบ่ได้ว่าเจ้าของเด้ อ้ายว่าผู้อื่น เห็นบ่ โดยส่วนมากเขากลับมางามไปคือเก่าเนาะ อ้ายก็อยากกลับมางาม ถึงบ่เป็นคนงามก็อย่าดอกเนาะ สวยในแบบตัวเอง แซ่บ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปหา ย้อนว่าคือบอกแล้วคนหลาย อย่างหนึ่งมันบ่ได้หลายคือแต่ก่อนแล้วปูนี่นะ เอาใส่น้ำบ่เค็ม ปกติเนี่ยเฮ็ดออกเค็ม บ่ใส่น้ำปลากับน้ำปลาแดก ใส่น้ำอุ่น กินจั่งใดก็บ่อิ่ม ตัวอายดอก อีหลีเด้อ อิ่มอยู่ต้องกินหลายแฮง ถ้ามีสลัดนี่ห่อเนาะ คือสิแซ่บว่ะ หน้าก็เริ่มแบบลงแหน่จักหน่อย น้ำหนักลง 2 โล จักสิได้จักมื้อ ไปแล่นออกกำลังกาย 2 อาทิตย์เต็มแล่นเด้ แล่นแบบบ่หยุดอะ 30 นาที โอ้ย เบิ่งนี่ มันแซ่บอีหลี พี่น้องเอ้ย ถ้ามีข้าวเหนียวเนาะ ตัวอะไรอ่ะ ทำไมมันเยอะ หลายคนมาถาม เป็นหยังอ้ายบ่ค่อยไปหาปูพร้อมเนาะ มันเหลือในช่องฟรีซหลายอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> อยากกินบ่ทัน กินปูนี่กินนอกจอเด้อ เล็มได้นะ เล็ม มักเล็ม อันนี้บ่ได้ถิ่มนะ ไปเล็ม ไปเล็มก็คือไปอะไรอะ ภาษาไทย ดูดจวบๆ ไปเล็มคือไปหยัง ไปแทะ เห็นบ่ น้ำลายแตก อร่อยเหลือเกิน ไปบ่แซ่บ แซ่บ แซ่บ มันจะมีความหยาบนิดนึงนะคะ หอยตลับ แต่ก็อร่อย อันนี้อาจจะไปทำน้ำยาขนมจีนพวกนี้ อยากกินตำกุ้งสดขนาดตอนนี้ หายาก มื้อนั้นไปเจออยู่เลอแคลร์กะ หัวก็จนส้มแฮง บ่กล้ากินดิบ ส้มโพดอะนะ อยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้อง หาหยังก็ได้กินหมด บ่ว่ากันเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ว่าที่พูดเพราะว่าเฮามักหั้นนะพี่น้อง เราชอบใช้ชีวิตอยู่ แซ่บ ประเทศใดก็บ่คือประเทศไทยดอกอายอะ คนเขาอยู่ต่างประเทศได้น่ะ เขาเก่งเด้พี่น้อง แต่ข้อย หัวใจข้อย โอ้ย ฮ่ำฮ้อนขนาด คิดฮอดบ้านพี่น้อง หวานอีหลีเด้อ หวานกว่า เอาไปสดๆ เอาไปสุกค่อยอัดช่อง อ้ายเห็นบ้านเมืองเขากินหอยแครงบางเทื่อก็ถืกไข่มุก กินหอยนี่บางเทื่อก็ถืกไข่มุก อ้ายบ่มีวาสนา ผักแพวนี่เนาะ กัดลิ้นขนาดเลย ขายครีมนะคะทุกคน ครีมหน้า หน้าใส ไร้ฝ้า กระจุดด่างดำ ชุดละ 350 บาท ใช้ได้เกือบ 45 วัน เป็นครีมกลางคืนนะคะ ค่าส่ง 50 บาท สามชุด 1,000 โอนส่งฟรี ห้าชุด 1,500 โอนส่งฟรี ปลายทาง 50 บาท หนึ่งชุด โอนก็ไม่ได้ส่งฟรีนะคะ 50 บาท 10 ชุด 2,800 ตกอยู่ชุดละ 280 เท่านั้น เอาไปตรวจสอบได้นะคะ มีใบจดแจ้งอย่างดี ไม่มีสารสเตียรอยด์ คนท้องใช้ได้ คนแก่จะใช้ได้ เด็ก 12 ปีใช้ได้จ้ะ ฉันอร่อยอะ ไปแล้วเด้อ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย